สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำปุ๋ยสูตรง่ายๆนะคะบำรุงต้นไม้นะคะ ให้ต้นแข็งแรง ใบใหญ่สีสวยนะคะ พร้อมกับป้องกันเพลี้ยไฟไรแดงนะคะ ที่มารบกวนต้นบอนสีหรือว่าต้นไม้มงคล พืชผักสวนครัวของเราด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เทคนิคการปลูกต้นไม้ให้เจริญเติบโตสวยงามให้กับเราตลอดเลยไม่ยากค่ะ อันดับแรกคุณผู้ชมก็ต้องปรุงดินปลูกให้มีธาตุสารอาหารจำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะคะ แสงแดดตามที่เขาต้องการ การรดน้ำ การให้ปุ๋ยสม่ำเสมอ และที่สำคัญศัตรูพืชค่ะ ต้องกำจัดนะคะ วันนี้มาทำสูตรนี้ครบจบในสูตรเดียวกันเลยค่ะ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้มีต้นไม้สวยๆกันทุกท่านทุกคนค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีปูนขาวเปลือกหอยนะคะ ไดโลไมต์นะคะ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตค่ะ ช่วยป้องกันศัตรูพืชต่างๆค่ะ แก้ไขปัญหาเรื่องดินนะคะ แก้ไขเรื่องโรคพืชนะคะ ใบเหลืองใบจุดใบด่าง โรครากเน่าโคนเน่าค่ะ โรคเชื้อรา ต่อไปค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนปลูกพืชไม่เจริญเติบโตนะคะ รากไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เราก็จะใช้สิ่งนี้นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสนั่นเองนะคะ ช่วยกระตุ้นนะคะ ระบบรากรอรากฝอยนะคะ ให้แตกดีค่ะ ต่อไปค่ะ น้ำสาวข้าวจะใช้ข้าวเหนียวข้าวกล้อง หรือว่าข้าวเจ้าได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำหมักข้าวสารแทนก็ได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำซาวข้าวนะ เขาก็จะมีวิตามิน B นะคะ มีธาตุเหล็กช่วยเสริมสร้างให้พืชแข็งแรงบำรุงดินทำให้ดินมีธาตุสารอาหารนะคะ พืชของเราก็จะโตเร็วแข็งแรงใบเขียวงามนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะน้ำส้มควันไม้นะคะ ช่วยขับไล่ศัตรูพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนอนบุ้งมด แมลงนะคะ แมลงวันทองที่ชอบมา ไข่ตามต้นพริกทำให้พริกผลเน่า หรือว่าโรคเชื้อราใบจุดใบด่างใบเหลืองทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ใช้น้ำส้มควันไม้ได้นะคะ นอกจากนั้นนะน้ำส้มควันไม้ยังช่วยให้ พืชโตเร็วแข็งแรงอีกต่างหากค่ะ มีไว้คู่สวนนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะกระบอกฉีดนะคะ ฉีดพ่นทางใบ มาดูวิธีทำกันเลย เราก็เตรียมน้ำซาวข้าวนะคะ ใส่ภาชนะนะคะ 1-2 ลิตรนะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ ไม่เต็มช้อนดีนะคะ ทำให้รากแข็งแรงมากๆนะคะ โดยเฉพาะเราใช้กับบอนสีนะ ก้านกิ่งเขาจะตั้งตรงนะคะ ไม่ตกเลยใบไม่ตก ต้นแข็งแรงไม่หักโค่นง่ายนะคะ ต่อไปค่ะน้ำส้มควันไม้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เขาจะมีกำมะถันนะคะ มีคาร์บอน มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียมค่ะ ไนโตรเจน แคลเซียม โอ้เยอะแยะเลยนะคะ อ้าวได้แล้วแม่จิ๋มก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ปูนขาวทำอะไรนะคะ เราก็เตรียมน้ำเลยใส่ภาชนะนะคะ 500 ml ตามด้วย ปูนขาวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ทำให้ดินดีด้วยนะคะทำให้ดินร่วนซุยปรับปรุงดินค่ะทำให้พืชแข็งแรง ไม่ค่อยเกิดโรคนะคะ แก้โรคใบเหลืองค่ะด้วยง่ายๆด้วยปูนขาวค่ะวางไว้ค่ะรอให้ตกตะกอนค่ะ ประมาณ1วันหรือว่า1คืนนะคะแล้วค่อยนำมาใช้นะกันแล้วก็ตั้งไว้1วันหรือว่า1คืนให้ตกตะกอนแบบนี้ค่ะเขาจะแบ่งเป็นชั้นแบบนี้นะคะ กรองเฉพาะน้ำใสๆมาใช้ค่ะนี่แม่จิ๋มทำแล้วเรียบร้อยนะคะ เทลงไปเลย ตะกอน ไม่ต้องนำลงไปด้วยนะคะ ได้แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ได้แล้วนำไปผสมกับน้ำ10 ลิตรค่ะ อัตราการใช้นะคะเตรียมน้ำใส่ภาชนะ10 ลิตรค่ะถ้าต้นเล็กๆก็20 ลิตรได้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่เราผสมลงไปเลยค่ะ นำไปฉีดพ่นทางใบหรือราดรดลงดิน แม่จิ๋มก็จะใช้ใส่กระบอกฉีดนะคะไปฉีดพ่นทางใบนะคะ ฉีดพ่นช่วงเช้านะคะต้นไม้ของเราก็จะได้รับสารอาหารได้อย่างรวดเร็วเพราะเป็นช่วงที่เขาปากใบของพืชนะคะเปิดรับสารนะคะแต่ถ้าป้องกันขับไล่แมลงนะคะก็เช้ามืด หรือไม่ก็เย็นๆค่ำๆแบบนี้ได้เลยนะคะ มีคุณผู้ชมเข้ามาถามแม่จิ๋มนะว่าถ้าใช้ไม่หมดนะเก็บไว้ใช้ได้ไหมก็เก็บไว้ได้นะคะสัก 2-3 วันนะ แต่เราผสมทีละน้อยๆนะคะส่วนผสมเราก็สามารถลดหรือว่าเพิ่มได้ตามความเหมาะสมค่ะ ปลูกต้นไม้นะคะแล้วมีศัตรูพืชนะแล้วไม่แข็งแรงก้านไม่ตั้งใบตกนะคะไม่แทงหลอดไม่แตกใบนะคุณผู้ชมก็ ฉีดพ่นทางใบได้เลยจ้า สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งได้เลยนะคะ พริกได้ไหมคะแม่จิ๋มนะคะไม้ดอกไม้ผลได้เลยค่ะเร่งการออกดอกนะคะช่วยป้องกันแมลงวันทองโดยเฉพาะช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ เนี่ยช่วงที่พริกเขากำลังเป็นหนุ่มนี่แหละค่ะแมลงวันทองเขาก็จะมาไข่นะคะแล้วก็วางไข่ไว้เจาะเข้าไปชอนชัยก็จะเกิดเป็นโรคพริกเน่านั่นเองค่ะถ้าเราฉีดป้องกันไว้พ่นไว้แบบนี้นะคะ แมลงวันทองก็ไม่กล้าเข้าใกล้แล้วค่ะสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งได้เลยนะคะ ไม้ดอกได้ไหมคะแม่จิ๋มนะคะอุ้ยนี่ค่ะนกน้อยนำโชคแม่จิ๋มนะคะ ไม่ออกดอกนะ ต้นไม่งามนะแม่จิ๋มก็ใช้ฉีดพ่นทางใบเลยค่ะ ก็จะทำให้เขาออกดอกนะคะ มีดอกสีสวย แบบนี้เลยค่ะ บอนสีแม่จิ๋มนะคะ ใบใหญ่มาก ไม่ค่อยที่จะเกิดโรคใบเหลืองโรคเชื้อรานะคะแม่จิ๋มก็ใช้วิธีนี้แหละนะคะ อีกหนึ่งวิธีค่ะ ฉีดพ่นทางใบเลย ว้าวกะเพราแม่จิ๋มนะคะกำลังแตกยอดใบเขียวงามเลยนะคะ ราดลดลงดินเลยค่ะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ แตกยอดใบค่ะ รากเขาแตกดีกระจายดีกะเพราก็ใบใหญ่ เป็นพุ่มให้เราเก็บกินได้ตลอดแบบนี้เลยนะคะ และนี่เป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งวิธีให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้นะคะบำรุงต้นไม้ที่บ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ผลนะคะ ใช้ได้ทั้งนั้นเลยแม่จิ๋มมองว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรืออยากจะแนะนำสูตรดีๆ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็แนะนำมาได้เลย วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ